บ้านเกิดยูโรยศวรรธน์ 5 ปีพบรักนางเอกกลางกอง ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นเรตติ้งปังไปแล้วค่ะสำหรับพระเอกนางเอกสุดฮอตจากละครเรื่องสามีชั่วคืน ทางช่อง 7 HD อย่างยูโรยศวรรธน์แถมยังมีเสน่ห์ล้นเหลือโกยคะแนนความนิยมและขโมยหัวใจแฟนๆทั่วบ้านทั่วเมือง รวมถึงตอนนี้หนุ่มยูโรก็ได้แจ้งเกิดเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วโดยยูโรเป็นหนุ่มลูกอีสานจากจังหวัดอุดรธานี เริ่มเข้าวงการได้เพราะผู้จัดการส่วนตัวเห็นเขาเดินแบบที่จังหวัดอุดรธานี จึงทักผ่าน Facebook ว่าสนใจมาเป็นนักแสดงช่อง 7 ไหม ซึ่งเขาก็ไม่ปฏิเสธโอกาสนั้นค่ะ เนื่องจากใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆ หลังจากที่เรียนการแสดงและการใช้เสียงอยู่ระยะหนึ่งก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด และระหว่างนั้นเขายังเป็นเด็กฝึกงานในกองถ่ายละครกับค่ายมีเดียซีนด้วย ซึ่งแม้จะเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี 60 และมีผลงานมาเรื่อยๆ แต่ชื่อของเขาก็ยังไม่ถูกพูดถึงมากนัก ด้วยความที่ช่วงแรกๆ มักจะได้เล่นเป็นคู่รองจากนักแสดงที่มีชื่อเสียงอย่างมาก เช่นเวียร์ ศุกลวัฒน์หรือไมค์ภัทรเดช ทำให้เจ้าตัวรู้สึกว่าฝีมือทางการแสดงยังไม่เข้าขั้น จนเกือบถอดใจจากนั้นจึงได้ไปเรียนการแสดงต่างๆเพิ่มเติม จนกระทั่งฝีมือเริ่มพัฒนาขึ้น แล้วความพยายามของหนุ่มยูโรก็เป็นผลค่ะ ซึ่งขณะนี้เจ้าตัวก็ได้แอบเผยสถานะหัวใจ ว่าได้แอบปลูกต้นรักกับนางเอกที่ได้สร้างชื่อเสียงมาพร้อมกัน อย่างสาวพิงค์พลอย โดยหนุ่มยูโรเองก็ได้ออกปากยอมรับว่าพิงค์พลอยคือผู้หญิงในสเปค และหนุ่มยูโรก็ได้หลุดปากออกมาอีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันคุยกันศึกษากันอยู่ จนทำเอาแฟนๆต่างพากันคิดไปไกลมากๆ ว่าทั้งคู่อาจจะมีโอกาสที่ได้พัฒนาเป็นคู่จริงอย่างแน่นอนค่ะ